สวัสดีค่ะ วันนี้เรื่องราวสนุกๆในพระคัมภีร์ดิฉันจะอ่านให้ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมนะคะ ได้ทราบถึงเรื่องราวของ The Rich Young Man นะคะ The Rich Young Man แปลว่าหนุ่มน้อยซึ่งมั่งคั่งนะคะ ชายหนุ่มผู้มั่งคั่ง มาจากพระธรรมแมทธิวนะคะ บทที่ สิบเก้า ข้อ สิบหกถึงสามสิบ นะคะ แล้วก็ยังปรากฏอยู่ในมาระโกบทที่ สิบ ข้อ สิบเจ็ด ถึงข้อ สามสิบเอ็ด แล้วก็ปรากฏอยู่ในลูกาบทที่ สิบแปด ข้อ สิบแปด ถึงข้อ สามสิบ ด้วยนะคะ ดิฉันจะอ่านให้ฟังนะคะ ท่าน ท่านผู้ฟัง กรุณาฟังแล้วก็ แล้วก็คิดตามนะคะ ว่าดิฉันอ่านว่าอะไรบ้าง One time a man ran up to Jesus, kneeled down on his knees and asked this question. ครั้งหนึ่งนะคะ มีชายหนุ่มคนหนึ่งก็วิ่งไปพบพระเยซูนะคะ Kneel down N I'm sorry K N E L T knelt knelt มาจากคำว่า knee นะคะ kneel K N E E L kneel นะคะ kneel knelt knelt แปลว่าคุกเข่าลงนะคะ คุกเข่าลง on his knees K N E E knee นะคะ knee สองเข่าก็คือ knees คุกเข่าลงของเขาทั้งสองลงแล้วก็ ask this question แล้วก็ถามคำถามนี้นะคะ Good teacher, what do I have to do in order to know for certain that I have eternal life? Good teacher ก็แปลว่าพระอาจารย์ที่ที่ดีนะคะ พระอาจารย์ที่ดี teacher T E A C H E R teacher แปลว่าครูนะคะ แต่ในที่นี้เขาเรียกว่าพระอาจารย์ พระอาจารย์ที่ดี What do I have to do in order to know for certain that I have eternal life? คนนี้เป็นคนที่ฉลาดมากนะคะ ถามในสิ่งที่ตรงประเด็นมาก เขาถามว่า what do I have to do นะคะ verb have to นะคะคำว่า have to มาบวกกันเมื่อไหร่แปลว่าต้องนะคะข้าพระองค์จะต้องทำสิ่งใด have to do ต้องทำสิ่งใด in order to I N in นะคะ O R D E R order แล้วก็ตามด้วย to in order to แปลว่าเพื่อที่จะนะคะเป็นเป็นคำวลีที่จะบอกว่าแปลว่าเพื่อที่จะนะคะ เขาจะไปด้วยกันสามคำนี้ in order to know for certain เพื่อที่จะรู้อย่างแน่นอนนะ C E R T A I N certain แปลว่าแน่นอนเลยนะคะ เพื่อที่จะรู้อย่างแน่นอนเลยว่าข้าพระองค์ have eternal life E T E R N A L eternal แปลว่านิรันดรนะคะ I have eternal life L I F E life ข้าพระองค์จะต้องทำสิ่งใดเพื่อที่จะ นะคะเพื่อที่จะได้รับชีวิตนิรันดร์อย่างแน่นอนนะคะ for certain C E R T A I N certain ก็คือเขาอยากจะรู้ว่าทำยังไงเขาถึงจะมีชีวิตนิรันดร์ถึงแน่นอนเลยนะว่าเขาจะต้องได้รับชีวิตนิรันดร์นี่เป็นคำถามที่ชาญฉลาดมากนะคะดูว่าพระเยซูตรัสตอบเขาว่าอย่างไร พระเยซูตอบว่า Why do you call me good? Jesus answered นะคะพระเยซูตอบประเด็นแรกก่อนว่า Why do you call me good? เหตุใดจึงเรียกเราว่าดีนะคะ good. Jesus answered, Only God is truly good. นะคะพระองค์ทรงตรัสว่ามีแต่พระเจ้าเท่านั้นที่ดีนะคะที่ดีมนุษย์เราอย่างเราธรรมดาเนี่ยไม่ดีพระองค์ก็ทรงพูดถึงพระเยซูพระเจ้าว่าพระเจ้าเป็นผู้ที่ดีเลิศ Only only God is truly good. To answer your question, I remind you of the commandments. นะคะพระองค์ก็พูดต่อไปว่า เพื่อที่จะตอบคำถามของเจ้า I remind you of the commandments. คำว่า remind remind someone of something นะคะ R E M I N D remind remind ใครฮะ remind you of the commandments remind you of the commandments C O M M A N D M E N T S commandments จำได้ใช่ไหมคะ Ten Commandments แปลว่าบัญญัติสิบประการ ก็คือเราจะทำให้เจ้านึกถึงระลึกถึงบัญญัติซึ่งเราได้บอกกับเจ้าไว้แล้ว They said they say ก็คือว่าบัญญัติทั้งสิบประการนั้นพูดว่า Do not murder, do not commit adultery, do not steal, do not lie, do not cheat, honor your father and mother. อันนี้ก็เป็นตัวอย่างง่ายๆที่พระเยซูทรงยกขึ้นมานะคะว่าบัญญัติสิบประการนั้นกล่าวไว้ว่ายังไง Do not murder อย่าเป็นฆาตกรอย่าอย่าฆ่าคน murder M U R D E R murder อย่าฆ่าคน Do not commit adultery adultery commit C O M M I T commit แปลว่ากระทำนะคะ กระทำการอะไรคะ กระทำการ adultery A D U L T E R Y adultery แปลว่าการอะไรฮะ การล่วงละเมิดทางเพศนะคะ ก็คืออย่า อย่าอะไรฮะ อย่าทำการล่วงประเวณีนั่นเอง commit adultery แปลว่าการล่วงประเวณีนะคะ ให้เรานึกให้ออกนะคะว่าการล่วงประเวณีแปลว่าอะไร การล่วงประเวณีก็แปลว่า การมีเพศสัมพันธ์ก่อนการแต่งงานนะคะ การไม่มีเพศสัมพันธ์กับพี่น้อง การมีเพศสัมพันธ์กับคนอื่นๆที่มีสามีและภรรยาแล้วนะคะ การมีเพศสัมพันธ์กับเพศเดียวกัน การมีเพศสัมพันธ์กับสัตว์เดรัจฉานนะคะ นี่เป็นสิ่งที่เป็นบาปอย่างยิ่ง ซึ่งพระเจ้าตรัสไว้ว่า do not commit adultery อย่าและอย่ามีการล่วงเกินทางเพศกันนะคะ ถ้าไม่ใช่สามีภรรยา อย่าล่วงละเมิดทางเพศนะคะ คำว่าล่วงละเมิดทางเพศมีความหมายหลายอย่างมากนะคะ Do not steal อย่าขโมย S T E A L steal S T A L steal แปลว่า อย่าขโมย Do not lie อย่าโกหก L I E lie โกหก Do not cheat C H E A T cheat แปลว่าขี้โกง อย่าโกหกแล้วก็อย่าไปขี้โกงใคร อย่าไปฉ้อฉลใครนะคะ Honor your father and mother H O N E R honor คือให้เกียรติ ให้เกียรติบิดาและมารดา คำว่าให้เกียรติไม่ใช่ว่าให้เกียรติบิดามารดาเฉยๆนะคะ แปลว่าต้องเลี้ยงดูต้องเชื่อฟังบิดามารดาด้วยนะคะ นี่คือตัวอย่างคร่าวๆที่พระเยซูทรงยกขึ้นมา ถามชายหนุ่มคนนี้ว่า เจ้าจำได้ไหม I remind you of the commandments เจ้าจำได้ไหมว่าบัญญัติสิบประการนั้นมีอะไรบ้าง Remind you เราทำให้เจ้าระลึกถึงบัญญัติสิบประการว่ามีสิ่งนี้ เป็นต้นนะคะ I have kept all these commandments since the time I was very young, the man said นะคะ ชายหนุ่มคนนี้เนี่ยนะคะ ดิฉันคาดว่าคงจะเป็นชาวยิว ซึ่งรู้บัญญัติสิบประการ เพราะฉะนั้นเขาก็กล่าวว่า I have kept K E P T kept มาจากคำว่า keep keep kept kept นะคะ I have kept ข้าพระองค์นั้นได้รักษา keep kept kept รักษา all the all these commandments รักษาบัญญัติทั้งสิบประการนี้ since the time I was very young ตั้งแต่ครั้งที่ข้าพระองค์นั้นยังเป็นเด็กอยู่ The man said. Jesus felt a real love for the young man, so he said. พระเยซูทรงมีความรู้สึกรักชายหนุ่มคนนี้อย่างแท้จริงนะคะ real love R E A L real นะคะ real อย่างแท้จริง ทรงรู้สึกรักชายหนุ่มคนนี้อย่างแท้จริง ดังนั้นพระองค์จึงทรงตรัสว่า You are only missing one thing. พระองค์ทรงตรัสว่า เจ้า ขาดไปเพียงแค่สิ่งเดียวนะคะ ขาดอะไรเอ่ย ลองฟังต่อนะคะ Sell everything that you own and give the money to the poor, and you will have a great treasure in heaven. พระองค์ทรงตรัสถ้อยคำที่ที่แรงมากนะคะ พระองค์ทรงตรัสว่า Sell everything that you own ให้ขายทุกสิ่งทุกอย่างที่เจ้าที่เป็นที่เจ้าเป็นเจ้าของหรือครอบครองอยู่ and give the money to the poor และเอาเงินนั้นไปให้กับ the poor ให้กับคนยากคนจน and you will have a great treasure in heaven และเจ้าจะมีทรัพย์สมบัติที่ยิ่งใหญ่ในสวงสวรรค์ treasure T R E A S U R E treasure แปลว่าสมบัตินะคะ great treasure แปลว่าสมบัติที่ยิ่งใหญ่ที่ล้ำค่ามากในแผ่นดินสวรรค์นะคะ พระองค์ทรงตรัสว่าให้เจ้าขายนะคะทรัพย์สินที่เจ้ามีอยู่ทั้งหมด แล้วก็เอาเงินทั้งหมดนั้นให้กับคนยากจน and you will have a great treasure in heaven และเจ้าก็จะมีแผ่นดินมีทรัพย์สมบัติมากมายในแผ่นดินสวรรค์ หลังจากนั้นยังไงฮะ พระองค์ทรงตรัสว่า then come and follow me then come and follow me แปลว่าอะไรฮะ แล้วก็ตามเรามานะคะ ตามจงตามเรามา ประโยคนี้เป็นประโยคที่รุนแรงมาก ซึ่งถ้าคนที่ไม่เข้าใจในข้อความพระคัมภีร์ตอนนี้จะรับไม่ได้ ว่าทำไมเราจะต้องขายทรัพย์สมบัติทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็เพื่อที่จะมีแผ่นดินสวรรค์แล้วก็ตามพระเยซูไป แปลว่าอะไรนะคะ แปลว่าอะไร ข้อความในพระคัมภีร์ตอนนี้หมายความว่า พระองค์ทรงตรัสว่าการที่เราจะขายทรัพย์สมบัติเนี่ยแปลว่าเราจะต้องไม่สนใจในสมบัติที่เรามีนะคะ ไม่ให้มันมาเป็นใหญ่ แต่ให้เราเนี่ยมีจิตใจเมตตาปราณีกับคนยากคนจนนะคะ อันนี้คือความหมายของพระเยซู พระเยซูไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องขายสมบัติ เราก็เอาเงินทั้งหมดไปมอบให้กับคนจนนะคะ ไม่ได้ตีตามไม่ได้ตีความตามตัวอักษรอย่างนี้จริงๆนะคะ แต่คนบางคนเอาไปบิดพริ้วว่าต้องตีต้องตีความตามนี้ แล้วก็เอาสมบัติทั้งหมดเนี่ยยกให้กับเขานะคะ อันนี้ก็มีการตีความในพระคัมภีร์ แล้วก็เอาเข้าประโยชน์ส่วนตัว ซึ่งพระเยซูไม่ได้พูดแบบนั้น การที่บอกว่าให้ขายสมบัติทุกอย่าง แล้วก็ให้กับคนยากคนจนนะคะ ในสมัยก่อนนั้นนะคะ คนที่จะมาเป็นสาวกของพระองค์ เขาทำอย่างนั้นจริงๆนะคะ แต่พระองค์ไม่ได้บอกว่าให้ผู้เชื่อทุกคนต้องขายสมบัติ พระองค์หมายความว่าให้เราเนี่ยไม่นำเอาทรัพย์สมบัตินั้นมาเป็นจุดที่เราจะต้องไปเพ่งเล็ง แต่พระองค์ทรงให้เรามีเมตตา โดยการที่เรามีสมบัติแล้วเนี่ยให้เราเมตตาปราณีสำหรับคนยากคนจน นะคะ แล้วเมื่อใดที่เราเมตตาคนยากคนจน เราจะมีทรัพย์สมบัติในแผ่นดินสวรรค์ด้วยนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้นำพาสิ่งที่เป็นสมบัติในเวลานี้ แต่เราคิดถึงคนยากคนจนมากกว่านะคะ แล้วก็จงตามพระเยซูไป คำว่าตามพระเยซูนะคะ ไม่ใช่เดินตามต้อยต้อยต้อยนะคะ อย่างที่เราคิดว่าเราจะทำได้หรือไม่ได้ การเดินตามพระเยซูนั้นคือเดินตามพระคำของพระเจ้า ทำตามพระบัญญัติพระคำสั่งของพระองค์ ในการที่จะทำให้เราเป็นคนดีรอบคอบนะคะ เป็นคนดีรอบคอบได้ยังไง ก็คือเราต้องรู้ว่าในพระคัมภีร์นั้นสอนอะไรเรา แล้วเราก็ทำตามนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นข้อความนี้เนี่ยทำให้เศรษฐีหนุ่มคนนี้เนี่ยเกิดความรู้สึกที่ทุกโศกมาก ฟังต่อนะคะว่าเขาพูดว่ายังไง But the young man was very healthy. I'm sorry, but the young man was very wealthy. W E A L T H Y, wealthy นะคะ The young man was very wealthy and he didn't want to sell his things. ชายหนุ่มคนนี้เนี่ยมั่งคั่งมาก W E A L T H Y wealthy มั่งคั่งมาก And he did not want to sell his things. เขาไม่ต้องการที่จะขายสมบัติเขาเลย อันนี้เข้าใจได้นะคะ He sadly walked away from Jesus. แล้วเขาก็ sadly S A D L Y sadly คือเศร้าใจมาก walked away แปลว่าเขาก็เดินจากพระองค์ไป เดินจากพระเยซูไปอย่างเศร้าสร้อยมาก เพราะว่าถ้าเผื่อว่าเขาจะต้องขายสมบัติติดตามพระเยซูไป เพื่อที่จะมีชีวิตนิรันดร์เขาทำไม่ได้นะคะ เขาตัดใจไม่ได้ Jesus watched the young man leave. Then he said to his disciples นะคะ พระเยซูก็เฝ้ามองชายหนุ่มเดินจากไปนะคะ Watch W A T C H E D watch the young man leave. พระองค์ทรงเฝ้ามองเฝ้ามองชายหนุ่มเดินจากไป Then แล้วเขาก็พูดพระองค์ก็ทรงตรัสกับสาวกของพระองค์ disciple D I S C I P L E S disciples แปลว่าสาวกนะคะ disciple พระองค์ทรงตรัสกับสาวกว่า It is very hard for a rich man to get into God's kingdom นะคะ นี่คือข้อสรุปของพระเยซู พระเยซูตรัสว่า It is very hard H A R D hard เป็นเรื่องที่ยากเย็นมาก for a rich man สำหรับคนร่ำรวยนะคะ to get into God's kingdom ที่จะไปที่จะเข้าแผ่นดินสวรรค์ God's kingdom คืออาณาจักรของพระเจ้านั่นเอง The disciples were surprised to hear him say that. สาวกทั้งหลายก็เมื่อได้ยินพระเยซูตรัสดังนั้นก็ were surprised ก็ประหลาดใจมาก He continued C O N T I N U E D continue นะคะ แปลว่าพระองค์ทรงกล่าวต่อไปก็คือต่อไปกล่าวต่อไปว่า It is easier for a camel to walk through the eye of a needle than it is for a rich man to enter heaven. นี่เป็นคำเปรียบเทียบของพระเยซูนะคะ ซึ่งเป็นคำเปรียบเทียบอย่างสุดโต่งสองขั้วเลยนะคะ พระเยซูกล่าวถึงนะคะ กล่าวถึง uh, a camel camel ก็คือ C A M E L camel ก็คืออูฐนะคะ พระเยซูตรัสว่าอูฐเนี่ยนะคะ ที่จะ walk through the, the eye of a needle ที่จะลอดที่จะรอดเข้ารูเข็มนะคะ the eye of a needle คือแปลว่ารูเข็มนั่นเอง มันเป็นความมันเป็นการง่ายซะยิ่งกว่านะคะ หากจะบอกว่าให้อูฐตัวหนึ่งเนี่ยรอดรูเข็มนะคะ ง่ายซะยิ่งกว่า It is for a rich man to enter heaven เป็นเรื่องที่ยาก เรื่องที่ง่ายซะยิ่งกว่าที่ชายเศรษฐีคนใดคนหนึ่งจะเข้าแผ่นดินสวรรค์ได้นี่นะ เพราะว่าคนที่มีสมบัติอยู่ในตัวเนี่ย เขาย่อมจะต้องหวงสมบัติเขา เขาย่อมจะต้องไม่อยาก ไม่อยากที่จะสละสมบัติของเขาใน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 ชีวิตนี้ แล้วก็ติดตามพระองค์ไป เพราะฉะนั้นคนเหล่านี้ซึ่งไม่ติดตามพระองค์มันหมายถึงว่าไม่ติดตามคำสอนของพระองค์ ก็จะเป็นเรื่องที่ยากมาก เสียยิ่งกว่านะคะ การที่อูฐตัวหนึ่งจะรอดเข้าเข้ารูเข็ม นี่เป็นการเปรียบเทียบที่สุดโต่งเลยว่ารูเข็มนิดเดียว อูฐเนี่ยถ้าอูฐรอดเข้าไปได้เนี่ยก็ยังง่ายซะยิ่งกว่าที่จะให้คนที่ร่ำรวยเนี่ยเข้าไปดินสวรรค์ซะอีกนะคะ เป็นเรื่องที่คือเรียกว่าแทบจะเป็นไปไม่ได้หรือเป็นไปไม่ได้เลยนะคะ ถ้าเผื่อว่าเราเป็นเศรษฐีแล้วเนี่ยเราจะละทิ้งความสุขหรือว่าทรัพย์สมบัติของเราแล้วติดตามพระเยซูนะคะในเวลานั้น Well, if the rich can't be saved, then who can? The disciples asked. ดังนั้นสาวกทั้งหลายก็เลยถามนะคะพระเยซูว่า Well อ่าถ้าอย่างนั้น if the rich cannot be saved ถ้าอย่างนั้นคนรวยไม่สามารถจะได้รับความรอด cannot be saved S A V E D saved คำนี้แปลว่าได้รับความรอดนะคะ then who can แล้วถ้าอย่างนั้นใครล่ะจะสามารถได้รับความรอดได้ ดูนะคะว่าพระเยซูตอบตอบว่ายังไง พระเยซูตรัสว่า Well, if the rich can be saved พระเยซูตอบคำถามนะคะที่ที่ disciple ก็คือสาวกถามว่า if the rich can be saved, then who can? พระเยซูตอบว่า If you depend on human strength, then it is impossible. นี่เป็นประโยคทองนะคะ If you depend on human strength ถ้าเจ้า depend on D E P E N D depend O N on depend on แปลว่า ขึ้นต่อถ้าเจ้าใช้นะคะ ใช้กำลัง human strength human กำลังของมนุษย์ H U M A N human แปลว่ามนุษย์ ถ้าเจ้าใช้กำลังของมนุษย์ S T R E N G T H strength ถ้าเจ้านะคะขึ้นต่อกำลังของมนุษย์ then it is impossible อย่างนั้นเนี่ยเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้จริงๆ But with God all things are possible. พระองค์ทรงตรัสนะคะ Jesus said พระองค์ทรงตรัสว่า but God นะคะแต่ว่าโดยพระเจ้าแล้ว all things are possible สิ่งที่เป็นไปไม่ได้จะต้องเป็นไปได้ ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเป็นไปล้วนเป็นไปได้ ถ้าเราพึ่งกำลังของพระเจ้า แต่ถ้าเราพึ่งพากำลังมนุษย์ทุกอย่างที่เรามองเห็นว่าเป็นไปไม่ได้ก็คือเป็นไปไม่ได้จริงๆ แต่ว่าคนรวยสามารถเข้าแผ่นดินสวรรค์ได้ คนมั่งมีเข้าแผ่นดินสวรรค์ได้ เพราะอะไร เพราะว่าเราพึ่งพากำลังของพระเจ้านะคะ Jesus, we have given up everything, our jobs and our families to follow you, Peter said. ปีเตอร์ก็เลยตอกย้ำกับพระเยซูว่า Jesus, we have given up everything. คำว่า give up G I V E give U P up give up ไปด้วยกันนะคะสองคำนี้แปลว่า เราได้ยกเลิกคือเราได้ละละสิ่งเหล่านั้นมาแล้วนะคะ everything เราได้ละสิ่งเหล่านั้นมาทั้งหมดแล้ว คือละอะไรมั้งคะ ละ our jobs J O B S jobs เราละทิ้งการงานของเรา and our families แล้วก็ครอบครัวของเรา F A M I L I E S เป็น plural เป็นพหุพหุพจน์ของ family เราได้ละทิ้งครอบครัวของเรา to follow you เพื่อที่จะติดตามพระองค์ Peter said เพื่อจะติดตามพระองค์แล้ว พระเยซูก็เลยตรัสตอบว่า I promise you, Jesus said, that those who have given up everything, family, homes, and jobs to follow me will receive a hundred times more. พระองค์ก็ทรงตรัสว่า เอาละถ้าเจ้านะคะ I promise you เราสัญญากับเจ้าว่า those who have given up everything ผู้คนที่ยกเลิกที่ที่ยอมละทิ้งนะคะ ทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง เช่น family ครอบครัว homes บ้านนะคะ บ้านก็คือทรัพย์สมบัติต่างๆ and jobs แล้วก็การงาน to follow me เพื่อที่จะติดตามเรามา will receive a hundred times more จะได้รับมากกว่าที่เขาละทิ้งไป
ถึง หนึ่งร้อย เท่านะคะ อันนี้ hundred H U N D R E D hundred times T I M E S times hundred times more แปลว่าอีกหนึ่งร้อยเท่านะคะ hundred times. But they will also have to endure persecutions. แต่พวกเขาก็ยังจำเป็นที่จะต้องต้อง endure นะคะคำว่า endure
ค่ะ endure แปลว่าอดทนนะคะ E N D U R E endure persecution แปลว่าการข่มเหงนะคะ P U P E R S E Q U T I O N S persecutions แปลว่าการข่มเหงนะคะ จะต้องอดทนต่อการที่ถูกข่มเหงด้วย But in the future they will have eternal life. แต่ว่าในอนาคตคือในบั้นปลายเนี่ย F U F U T U R E future นะคะแปลว่าแปลว่าอนาคตนะคะ But in the future they will have eternal life. E T E R N A L eternal life แปลว่าชีวิตนิรันดร์นะคะในบั้นปลายเขาจะได้ชีวิตนิรันดร์แน่นอน Those people who think they are so important right now will be the least important in the future, and the least important now will be the most important then. อันนี้เป็นคำที่พระเยซูเนี่ยทรงตรัสซึ่งทำให้พวกเราเนี่ยงงๆกันอยู่นะคะ พระเยซูทรงตรัสว่า those people who think they are so important right now คนที่คิดว่าตัวเองนั้นสำคัญนักหนาในเวลานี้ important M I M P O R T A N T important ตัว T ไม่ออกเสียงนะคะ I M P O R T A N T important แปลว่าสำคัญ ผู้คนที่คิดว่าตัวเองสำคัญนักหนาในเวลานี้ will be the least L E A S T least แปลว่าน้อยที่สุดนะคะ ก็จะกลายเป็นคนที่ต่ำต้อยนะคะ least น้อยที่สุด important ก็แปลว่าคนที่สำคัญน้อยที่สุดก็คือคนที่ต่ำต้อยที่สุด in the future ในอนาคต
And the least important right now แปลว่า the least L E A S T least แปลว่าน้อยที่สุด important คนที่ต่ำต้อยหรือขาดความสำคัญหรือคนที่สำคัญน้อยที่สุดในเวลานี้ will be the most important then จะกลายเป็นผู้ที่มีความสำคัญมากที่สุดในเวลานั้นนะคะ อันนี้เป็นคำที่พระเยซูทรงบอกกับเรา ซึ่งทำให้เรางงมากเลย แต่ว่ายังไงก็ดีเรื่องทั้งหมดเนี่ยนะคะบอกให้เราทราบว่าการที่เราติดตามพระเยซูนั้น เราละทิ้งความสำคัญของทรัพย์สมบัติ ละทิ้งความสำคัญของการงาน ละทิ้งความสำคัญของครอบครัวนะคะ แล้วก็กลับมาติดตามพระเยซู เพราะฉะนั้นพระองค์จะทรงให้รางวัลกับเราอย่างมากมาย แล้วก็เป็นเรื่องที่ทุกๆคนเนี่ยคาดหวังได้นะคะ เราจะไม่ได้ทำงานหนักสูญเปล่า เพราะว่าสิ่งที่เราทำเราทำเพื่อพระเจ้า อันนี้เป็นเรื่องราวของ The Rich Young Man ที่พระเยซูทรงเล่าให้เราฟังในเวลานี้นะคะ ตอนนี้ก็จบเรื่องของการพระคัมภีร์นะคะ ในเรื่องของ Rich Young Man แต่เพียงเท่านี้ เราก็กลับมาพบกับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมใหม่นะคะ ในครั้งหน้านะคะ ขอให้ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทั้งหลายได้รับพระพรจากพระเจ้า แล้วก็